สถานการณ์ที่อิหร่านนี่กลับมาร้อนแรงอีกแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าความไม่พอใจที่มันคุกรุ่นอยู่ข้างใต้เนี่ยเอ่อปะทุขึ้นมาอีกครั้งแล้ว ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะคะ ทั้งจากกลุ่มติดตามสถานการณ์ แล้วก็สื่อต่างประเทศ ชี้ตรงกันเลยว่าการประท้วงที่มาจากปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันลุกลามเข้าสัปดาห์ที่ สอง แล้ว แล้วสเกลของมันก็น่าจับตามากค่ะ
ครับผม
มีรายงานว่าชุมนุมกันมากกว่า สองร้อยยี่สิบ แห่งใน ยี่สิบหก จังหวัด แถมยังมีการจับกุมไปแล้วเกือบพันคน คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายของคนอิหร่านคะ จากแค่เรื่องของแพงทำไมมันถึงระเบิดออกมาเป็นการประท้วงใหญ่ได้ แล้วที่บางสื่อบอกว่าครั้งนี้รุนแรงที่สุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการประท้วงธรรมดา แต่มันสะท้อนภาวะที่เรียกว่า a perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบ คือความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจมันมาเจอกับความอึดอัดทางการเมืองพอดี ที่มันสะสมมานานแล้ว มันทำให้เราเห็นเลยครับว่ารากฐานเศรษฐกิจที่มันเปราะบางเนี่ยสามารถสั่นคลอนเสถียรภาพของทั้งประเทศได้รุนแรง และก็เร็วกว่าที่หลายคนคิดมากครับ การทำความเข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องนี้เลยสำคัญมากๆครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของพายุลูกนี้เลยดีกว่าค่ะ อะไรคือตัวจุดชนวนจริง ๆ ที่ทำให้คนหมดความอดทน แล้วก็ออกมาบนถนนคะ ดูเหมือนทุกอย่างมันชี้ไปที่เรื่องปากท้องล้วนๆเลย
ถูกต้องเลยครับ แกนกลางของวิกฤตครั้งนี้คือเศรษฐกิจล้วนๆครับ ที่มันกำลังกัดกินชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างสาหัสเลย ปัญหาที่หนักที่สุดก็คือการล่มสลายของค่าเงินครับ สกุลเงินเรียลของอิหร่านนี้อ่อนค่าลงแบบมหาศาล รายงานจากตลาดนอกระบบ ซึ่งเป็นอัตราที่คนทั่วไปเขาใช้กันจริง ๆ นะครับ บอกว่าค่าเงินพุ่งไปถึงประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านเรียลต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ
นี่มันคือภาวะที่เงินออมของคนทั้งประเทศที่เก็บมาทั้งชีวิต แทบจะกลายเป็นกระดาษเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ผลกระทบเป็นลูกโซ่จากเรื่องนี้มันต้องมหาศาลมากแน่
มหาศาลจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ได้กระทบแค่คนที่อยากจะแลกเงินไปต่างประเทศ แต่มันส่งผลโดยตรงต่อราคาสินค้าทุกอย่างเลย ทุกอย่างที่ต้องนำเข้า หรือมีส่วนประกอบจากการนำเข้า ซึ่งก็คือแทบทุกชนิดในชีวิตประจำวันเลยครับ
ๆ อืม
และที่แย่ไปกว่านั้นคือ ปัญหานี้มันมาพร้อมกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงอยู่แล้วเป็นทุนเดิม คือราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องมาหลายปี
โอ้โห
ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับเราพยายามเติมน้ำลงในถังที่มันรั่วอยู่แล้ว เงินเดือนที่เคยซื้อเนื้อได้เดือนละสี่ครั้ง อาจจะเหลือแค่ครั้งเดียว
อืม ค่ะ
ข้าวสารที่เคยซื้อเก็บไว้ได้เป็นกระสอบ ตอนนี้อาจจะซื้อได้แค่ไม่กี่กิโลกรัม นี่คือความจริงที่คนอิหร่านต้องเผชิญทุกวันเลยครับ มันไม่ใช่แค่ความไม่สะดวกสบายนะ แต่มันคือวิกฤตการอยู่รอดเลยครับ
พอเห็นภาพความสิ้นหวังเลยค่ะ แล้วจากจุดนั้นเองการประท้วงก็ขยายวงออกไปเร็วมาก จากข้อมูลที่เรามี มันเริ่มจากการนัดหยุดงานของกลุ่มพ่อค้าในตลาดใหญ่ที่กรุงเตหะรานก่อน
ใช่ครับ ซึ่งตรงนั้นก็เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ลามไปทั่วประเทศอย่างที่เราคุยกันตอนต้น แล้วตัวเลขผู้ถูกจับกุมกว่า เก้าร้อย เก้าสิบ คน ที่อ้างอิงจาก Human Rights Activist News Agency หรือ เอช อาร์ เอ็น เอ นี่ก็สูงมากนะคะ
ใช่ครับ และเป็นเรื่องดีที่หยิบยกชื่อของ เอช อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมา เพราะมันเชื่อมโยงกับความท้าทายอีกอย่างหนึ่งในการติดตามสถานการณ์นี้ คือสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างของข้อมูลครับ
ช่องว่างของข้อมูล
ครับ คือ เอช อาร์ เอ็น เอ เป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนอิสระที่ทำงานนอกประเทศ แล้วก็เป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลสำคัญที่สื่อต่างชาติใช้ในการติดตามสถานการณ์ เพราะว่าสื่อของรัฐบาลอิหร่านเองเนี่ยแทบจะไม่รายงานรายละเอียดของการประท้วงเลย หรือถ้ารายงานก็น้อยมาก
อ๋อ
พยายามต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ แต่ว่ามีคนซ่อนชิ้นส่วนสำคัญสำคัญไปเกือบครึ่งครับ ภาพที่ได้มันเลยมีแต่รูโหว่เต็มไปหมด ตัวเลขผู้ถูกจับกุมหรือผู้เสียชีวิตที่เราได้ยินกัน จึงต้องอาศัยการรวบรวมจากองค์กรภายนอกแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลอิหร่านมักจะปฏิเสธตัวเลขพวกนี้เสมอครับ
พอเราเห็นช่องว่างของข้อมูลแบบนี้ มันยิ่งทำให้น่ากังวลเลยนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวเรื่องความรุนแรงออกมา แต่ข้อมูลแต่ละฝั่งไม่ตรงกัน แล้วภาพที่เราพอจะประเมินได้ตอนนี้มันรุนแรงถึงขั้นไหนคะ มีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้ว
มีการปะทะกันรุนแรงครับระหว่างผู้ชุมนุมกับกองกำลังความมั่นคงในหลายเมือง อันนี้เป็นเรื่องที่ได้รับการยืนยันจากวิดีโอต่างๆ ที่หลุดรอดออกมา
ค่ะ
แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตยังเป็นประเด็นที่ข้อมูลขัดแย้งกันมากครับ รายงานทางการที่สำนักข่าว เอ เอฟ พี อ้างถึงเนี่ยระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง คน ซึ่งในจำนวนนี้รวมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงหนึ่งนายด้วย
อืม
แต่ในทางกลับกัน องค์กรสิทธิมนุษยชนที่ติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตะวันตก ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวเคิร์ด ก็รายงานตัวเลขที่สูงกว่านั้นมาก เช่น มีรายงานเฉพาะในเขตมาเลกชาฮีแห่งเดียวก็มีผู้ประท้วงชาวเคิร์ดเสียชีวิตไปแล้ว สี่ คนครับ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ ซึ่งความแตกต่างของตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการควบคุมข้อมูลข่าวสารของทางการ แล้วก็ความยากลำบากในการตรวจสอบข้อเท็จจริงในพื้นที่ครับ
ทีนี้พอมีการเปรียบเทียบว่า นี่คือการประท้วงที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เกิดจากการเสียชีวิตของคุณมาซาอามินี มันทำให้ดิฉันสงสัยค่ะว่าคำว่ารุนแรงในที่นี้หมายถึงอะไรกันแน่ ในเมื่อการประท้วงครั้งนั้นก็ใหญ่มาก แล้วก็มีการปราบปรามที่รุนแรงมากเหมือนกัน ความแตกต่างที่สำคัญของสองเหตุการณ์นี้คืออะไรคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงแก่นของความท้าทายที่เปลี่ยนไป ชนวนเหตุของทั้งสองครั้งนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ในปี สองพันยี่สิบสอง การประท้วงปะทุขึ้นหลังการเสียชีวิตของคุณจีน่ามาซามินี ตอนที่ถูกควบคุมตัวโดยตำรวจศีลธรรม
ค่ะจำได้ค่ะ
ประเด็นหลักในตอนนั้นจึงเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล การต่อต้านการบังคับคุมฮิญาบ กฎระเบียบทางสังคมที่เข้มงวด มันคือการต่อสู้ทางอุดมการณ์และวัฒนธรรมครับ แต่การประท้วงในปัจจุบันมีจุดเริ่มต้นจากท้องครับ
จากท้องเลย
ใช่ครับ มาจากความเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพเลยตรงเลย ก่อนที่ข้อเรียกร้องจะขยายไปสู่ประเด็นทางการเมืองในภายหลัง
แต่บางคนอาจจะมองว่าการประท้วงเรื่องปากท้องน่าจะน่ากลัวกว่า เรื่องสิทธิเสรีภาพสำหรับรัฐบาลนะคะ เพราะมันกระทบคนในวงกว้างกว่า แล้วก็เป็นเรื่องพื้นฐานของการอยู่รอด ไม่ใช่เรื่องอุดมการณ์ที่อาจจะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
จริงอย่างยิ่งครับ
ประเด็นนี้จริงไหมคะ
จริงมากครับ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้หลายคนมองว่าครั้งนี้รุนแรง ในแง่ของแรงสั่นสะเทือนต่อเสถียรภาพของรัฐบาล การประท้วงปี สองพันยี่สิบสอง แม้จะยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มในสังคมที่มองว่าเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ หรือผู้หญิงในเมืองเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การประท้วงมีชนวนเหตุจากราคาขนมปัง ราคาเนื้อสัตว์ มันจะสามารถดึงคนทุกกลุ่ม ทุกชนชั้น ทุกความคิดทางการเมืองให้ลงมาสู่ท้องถนนได้
เพราะเป็นปัญหาเดียวกันที่ทุกคนเจอ
ถูกต้องครับ แม้ครั้งนี้จำนวนผู้เข้าร่วมอาจจะยังไม่มากเท่าปี สองพันยี่สิบสอง แต่ลักษณะของความไม่พอใจมันหยั่งรากลึกและกว้างกว่าเดิม มันท้าทายความสามารถพื้นฐานที่สุดของรัฐบาล ในการดูแลปากท้องของประชาชนครับ
แล้วแน่นอนว่าสถานการณ์ที่เปราะบางแบบนี้ ย่อมอยู่ในสายตาของนานาชาติ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งดูเหมือนว่าจะเข้ามามีบทบาทอย่างรวดเร็ว มีรายงานว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาแสดงท่าทีในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับ ท่าทีของสหรัฐกลายเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่เข้ามาทำให้สมการนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้ออกมาเตือนรัฐบาลเตหะรานอย่างชัดเจนเลยว่า ถ้ามีผู้ประท้วงเสียชีวิตเพิ่มขึ้น อิหร่านจะถูกตอบโต้อย่างหนัก หรือ hit very hard
อืม
นอกจากนี้ยังมีการใช้ถ้อยคำที่ทรงพลังแล้วก็เป็นที่จดจำจากอดีตของเขานะครับ คือสหรัฐกำลังเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด และพร้อมปฏิบัติการหรือ lock and loaded
คำว่า lock and loaded นี่ฟังดูเหมือนพร้อมจะใช้กำลังทหารเลยนะคะ ในทางทูตมันมีความหมายว่าอะไรกันแน่คะ มันคือการขู่ว่าจะทำสงครามเลยหรือเปล่าคะ
ในโลกการเมืองระหว่างประเทศเราอาจมองว่านี่คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า ความกำกวมเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic ambiguity ครับ
ความกำกวมเชิงยุทธศาสตร์
ครับ มันเป็นคำพูดที่จงใจให้ตีความได้หลายทาง เพื่อสร้างแรงกดดันสูงสุด โดยไม่ต้องผูกมัดตัวเองกับการกระทำใดกระทำหนึ่ง มันไม่ได้บอกชัดเจนว่าจะใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเพิ่ม จะใช้ช่องทางทางทูต หรือว่าจะใช้กำลังทหารจริง
อ๋อ
แต่มันส่งสัญญาณที่รุนแรงว่าทุกทางเลือกอยู่บนโต๊ะ ซึ่งเป็นการสร้างความไม่แน่นอนและความกังวลให้กับฝ่ายตรงข้าม เป็นสงครามจิตวิทยารูปแบบหนึ่งครับ
แล้วคำเตือนที่กำกวมแต่รุนแรงแบบนี้ มันส่งผลกระทบที่เป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างคะ ทั้งต่อรัฐบาลอิหร่านเอง แล้วก็ต่อตัวผู้ประท้วงบนท้องถนน
มันสร้างความเสี่ยงที่สำคัญสองด้านเลยครับ ด้านแรกสำหรับรัฐบาลอิหร่านนะ พวกเขาอาจจะฉวยโอกาสใช้คำพูดของต่างชาติ มาเป็นข้ออ้างได้ทันทีเลย
อ้างว่าอะไรคะ
ว่าการชุมนุมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ถูกชี้นำจากศัตรูภายนอกอย่างสหรัฐอเมริกา เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการใช้มาตรการปราบปรามที่เข้มงวดและรุนแรงขึ้น ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่เราเห็นรัฐบาลหลายประเทศใช้กันบ่อยๆ
ค่ะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กัน คือมันทำให้ความขัดแย้งภายในประเทศ ถูกยกระดับให้กลายเป็นประเด็นความขัดแย้งระหว่างประเทศไปโดยปริยาย
อืม
มันดึงมหาอำนาจเข้ามาเป็นผู้เล่นในเกมโดยตรง ซึ่งยิ่งเพิ่มความตึงเครียดทางการทูต และทำให้การหาทางออกที่สันติเป็นไปได้ยากขึ้นครับ
กลับมาที่ปัญหาภายในประเทศนะคะ ในเมื่อต้นตอของปัญหาคือเรื่องปากท้องที่สาหัสขนาดนี้ ทางรัฐบาลอิหร่านได้พยายามทำอะไรเพื่อช่วยเหลือ หรือแก้ไขปัญหาให้ประชาชนบ้างหรือยังคะ
มีการประกาศมาตรการเยียวยาออกมาบ้างครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในระยะสั้นเท่านั้น จากรายงานระบุว่ารัฐบาลได้ประกาศจะให้เงินสนับสนุนรายเดือนชั่วคราวแก่ประชาชน เป็นจำนวนเงินที่เทียบเท่าประมาณ เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน เป็นระยะเวลา สี่ เดือนครับ
เจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่จำนวนเงินที่มากมายเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับภาวะเงินเฟ้อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วก็ค่าเงินที่อ่อนตัวลงอย่างหนัก มันเหมือนจะไม่สมดุลกับขนาดของปัญหาเลย
ถูกต้องครับ นักวิเคราะห์หลายคนมองตรงกันว่ามาตรการนี้อาจเป็นเหมือนการหยอดน้ำข้าวต้มเท่านั้น ที่น่าสนใจคือรัฐบาลอิหร่านพึ่งพาระบบเงินอุดหนุนแบบนี้มาตลอด เพื่อรักษาความสงบในสังคมนะครับ การให้เงิน เจ็ด ดอลลาร์นี้จึงไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่มันคือการพยายามใช้เครื่องมือเดิมๆที่เคยได้ผล ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วโดยสิ้นเชิง
อืม
มันสะท้อนถึงทางตันทางนโยบายของรัฐบาลด้วยซ้ำเพราะภายใต้มาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรง รัฐบาลก็แทบไม่มีเครื่องมือทางเศรษฐกิจอื่นเหลือให้ใช้แล้ว การจะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือควบคุมเงินเฟ้อด้วยนโยบายการเงินการคลังแบบปกติ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย มาตรการนี้จึงอาจช่วยบรรเทาความเดือดร้อนได้เพียงเล็กน้อย แต่ไม่สามารถลดทอนความไม่พอใจเชิงโครงสร้างที่สะสมมานานได้เลยครับ
ฟังดูแล้วอนาคตของการประท้วงครั้งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ซับซ้อนหลายอย่าง ทั้งท่าทีของรัฐบาล มาตรการทางเศรษฐกิจที่อาจจะมีเพิ่มเติม แล้วก็แรงกดดันจากภายนอกที่พร้อมจะเข้ามาแทรกแซงได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ สถานการณ์ยังคงลื่นไหลและเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วมาก ยังบอกได้ยากว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรต่อไปในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับ
มาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรง ทั้งค่าเงินที่อ่อนตัวลงอย่างน่าใจหายและเงินเฟ้อที่สูงลิ่ว แม้ขนาดการชุมนุมอาจจะยังไม่เท่ากับเหตุการณ์ใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสอง แต่ด้วยชนวนเหตุที่เป็นเรื่องปากท้องโดยตรง มันจึงท้าทายเสถียรภาพของรัฐบาลในระดับที่ลึกและกว้างกว่าเดิม สถานการณ์ยังมีความซับซ้อนมากขึ้นจากท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในขณะที่มาตรการเยียวยาของรัฐบาลอิหร่านเองก็ยังดูเหมือนจะเป็นเพียงการแก้ปัญหาระยะสั้น ที่ไม่น่าจะเพียงพอค่ะ
และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม เพื่อให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อพิจารณาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่บีบคั้น ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นคำถามสำคัญก็คือ รัฐบาลเตเฮรานจะเลือกเดินไปทางไหนระหว่างสองทาง ทางแรกคือ การประนีประนอมและก็ออกมาตรการทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้จริงจัง เพื่อลดแรงกดดัน หรือจะหวนกลับไปใช้รูปแบบเดิมๆ คือการปราบปรามและควบคุมสถานการณ์อย่างเข้มงวด
อืม
และอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือ หากสถานการณ์เลวร้ายลงจนมีผู้ประท้วงเสียชีวิตเพิ่มขึ้น สหรัฐอเมริกาจะดำเนินมาตรการกดดันที่รุนแรงขึ้น ตามที่กล่าวไว้จริงหรือไม่ และการกระทำนั้นจะส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นต่อไป อย่างเสรีภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางที่เปราะบางอยู่แล้วอย่างไร นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ